ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
แล้วเหลืออะไรให้หนิงพูดบ้างล่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
รีบไปดูกันดีกว่าค่ะ อุ้ยเพชร
แขกรับเชิญคนต่อไปนะคะดิฉันจะบอกเลยว่าเป็นผู้ให้กำเนิดดิฉันเองค่ะมีเป็กกี้ศรีธัญญาได้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เลยค่ะเขาเป็นคนตั้งฉายานามให้ดิฉันค่ะบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่เยี่ยมยอดเป็นผู้หญิงที่ก้นใหญ่เป็นผู้หญิงที่เปิดไปช่องไหนก็เจอและช่วงนี้นะคุณแม่เขาสวยออร่าจับมากทั้งหุ่นทั้งหน้าทั้งผิวเป๊ะมากๆเป็นใครไม่ได้ค่ะคุณแม่ของดิฉันเองค่ะคุณแม่ตั๊กศิริพรอยู่ยอดค่ะ
สวัสดี
แม่จ๋าสวัสดีจ้ะแม่
ค่ะ พอแล้ว เนี่ย
นี่ถ้าไม่มีศิริพรนะไม่มีเป็กกี้ศรีธัญญานะป่านนี้ชื่อ
ยี่อันนี้รู้แล้ว อันนี้รู้อยู่แล้ว
ป่านนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ยินนานๆผมจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่สักที แล้วขอถามหน่อยว่าพี่มารายการคุยแซ่บโชว์ทำไมต้องสวยขนาดนี้
อืม นะก็รูปพีเคอยู่ไงเออแล้วก็อย่าเอาใจพีเคเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่แต่ช่วงนี้แม่ออร่าจริงๆนะ
เอาถ้าอย่างนั้นผมรู้เลยว่าสาวๆแฟนรายการของเราทั้งประเทศเนี่ยดูอยู่แล้วเป็นแฟนคลับของพี่ตั๊กอยู่แล้วนะพี่ไปเข้าคอร์สอะไรมาบอกเขาหน่อยเถอะเขาจะได้ไปทำตามได้
คือ
ขอเจ้าสาวเหรอแม่
กับใครกันรอบเนี้ย <laughs> คืออยากจะบอกว่าเนี่ยเพิ่งกลับมาจากทริปก็คือไปทั้งทะเลแล้วก็ไปถ้ำนาคานาคีมาเนาะ
ค่ะ โอ้เก่งมาก
ใช่เชื่อไหมว่ากลับมานี่นะผิวอะสีเดียวกับเสื้อเลยอะ <laughs> สีเดียวกันเลย <laughs> วันนี้ก็เลยอยากใส่สีนี้มาอะไรเงี้ย
ค่ะ
คืออากาศมันร้อนมากเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อย่างหนึ่งนะก็อย่างที่รู้ๆเราเริ่มเข้าวัยทองแล้วว่าเราเลขห้าแล้วว่าอะไรเงี้ยฮอร์โมนในร่างกายมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยบางทีแบบว่านอนนี่นะกลางคืนนอนนี่นะแบบว่าเหงื่อนี่แฉะเต็มหมอนเลยทั้งที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะคือเป็นคนที่แบบเหงื่อออกเยอะมากในช่วงนี้แล้วก็ขี้ร้อนอะไรเงี้ยฮะแล้วอย่างที่บอกอะแดดเมืองไทยมันร้อนนะเป็กเนาะ
โห ค่ะ ค่ะ จริงแม่ค่ะ
ร้อนมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะเหนอะหนะตัวอะไรเงี้ยเราจะไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่อาบน้ำเนี่ย
อืม
อาบน้ำนานมากเห็นดำๆแบบนี้แต่เป็นคนดำสะอาดนะ
ค่ะ ค่ะนอกจากสะอาดแล้วพื้นที่แม่เยอะด้วยไงแม่ก็ต้องอาบน้ำนานหน่อย
ใช่ <laughs> ก็คือก็เลยจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการทำความสะอาดมากๆเลยแต่ว่าส่วนตัวคือจะเป็นคนแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ชอบสบู่ก้อนติดติดแม่ติดเลยติดเป็นคนที่ชอบสบู่ก้อนมากกว่า
อ่า แม่ไม่ชอบสบู่เหลวไง
ไม่ชอบสบู่เหลวเวลามันหกทีมันก้มเก็บนาน
ไม่ใช่พี่เอาเนี่ยมาแต่พูดจริง
ฮะ
คนชอบสบู่ก้อนเยอะมากในประเทศไทย
อืมไม่รู้เราติดอะโดยนิสัยเรา
เข้าใจ
ชอบชอบสบู่ก้อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนแบบว่าเรามาเจอเนี่ยค่ะสบู่ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เลย
มาดามหลุย
มาดามหลุยนี่แหละชอบมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพี่ชายแล้วรู้สึกว่าเออมันประทับใจมากๆเราเป็นคนที่ชอบที่แบบว่าเอ้ยเคยไหมว่าเราฟอกสบู่แล้วมันแบบพออาบน้ำเสร็จแล้วมันสากอะ
ค่ะ ค่ะ ฝืด
มันฝืดมันเอี๊ยะแต่มันมันไม่ไหวนะแบบนั้นนะแต่ตัวนี้มันตอบโจทย์แม่คือพอมันอาบแล้วครั้งแรกเลยมันรู้สึกสะอาดเลย
<coughs> ค่ะ ค่ะ อ่
อ๋อ
สะอาดเลยแล้วก็มันรู้สึกว่าเอ้ยมันมันสว่างเลยอะไรเงี้ยมันมันมันรู้สึกได้
า ค่ะ
ผิวมันลื่นเลยเหรอ
เลย ผิวมันลื่นเลย
เดี๋ยวก็ถ้าผมจำไม่ผิดมาดามหลุยเนี่ยนี่คือสบู่ทองคำ ยี่สิบสี่ เค ถูกต้องไหม
ใช่คือเขามีส่วนผสมนะคะเป็นทองคำนะคะ ยี่สิบสี่ เค นะคะเป็นทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค จากประเทศฝรั่งเศสด้วย
โอ้โห
เลิศ
อืม
และอย่างที่ชอบคือเขามีส่วนผสมจากน้ำผึ้งมานูก้านะคะจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ
ค่ะ
อ่ะ
และอย่างหนึ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยทีเด็ดเลยตัวนี้เขาจะมีกลีเซอรีน ซึ่งเป็นกลีเซอรีนบริสุทธิ์
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้จะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่ม
ครับพี่
ชุ่มชื้นนะแม่
ชื้น
พี่
เนาะ
ใช่
เอาจริงส่วนตัวเลยอะพอพี่เริ่มใช้ครั้งแรกหลังจากที่ใช้สบู่หลายแบบมาเยอะแยะมากมายทำไมถึงชอบใช้มาดามหลุย
ตอนนี้มันบำรุงด้วยอ่ะพอใช้แล้วมันตอบโจทย์เราทุกอย่างก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนขี้ร้อนเราจะไม่ชอบเลยแบบว่าแบบอาบแล้วแบบไปอยู่ท่ามกลางแบบเหงื่อใครแม่ไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
ชอบแบบสบู่ที่ว่าเออมันทั้งบำรุงแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดของเราด้วยใครฮะ
แม่ ฟองเขาเป็นไงมั่งอะ
เฮ้ยนี่แม่จะบอกให้อีกอย่างที่เป็นทีเด็ดของเขา
ค่ะ
ในทุกก้อนนะคะเขาจะแถมเนี่ยค่ะเขาเรียกว่านี่ตัวนี้เลย
อะไรพี่อะไร
นี่นะคะตัวนี้
อะไรอะ
ใยขัดเหรอคะ
เป็นใยขัดคือว่าเวลาเราอาบน้ำเนี่ย
อ๋อสบู่ใส่
ใส่เนี่ย
โอ้เห
เข้าไป
สบู่ไปในนี้
รอ
เฮ้ยดีดี
แล้วก็จะยียีแล้วฟองมันนุ่มเหมือนเหมือนวิปครีมเลยลูกใช่ถูๆแล้วมันทำให้อาบน้ำแล้วมันมีความสุข
โอ้โหเลิศ ค่ะ
แล้วยิ่งอยากอาบน้ำยิ่งอาบน้ำใหญ่เลยเพราะมันมีความสุขมันมันมีแล้วมันหอมหอมหอมมากๆเลยลูกอยากส่งให้ดมจังเลย
ค่ะ
อ๋อแล้วเวลาพี่ตั๊กเวลาใช้คือทิ้งมันนี้เลยใช่ไหมให้โดนน้ำแล้วก็ถูหน่อยหนึ่งแล้วก็เริ่มถู
หอมมากๆใช่ใช่ แล้วก็ถู ฟองมันนุ่มมากพี่เคจ๋า
งั้นแสดงว่าเอาออกจากกล่องแล้วเราใส่ไว้ในถุงนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องเอาออกถูกต้องไหม่
ใช ใช่เสร็จแล้วก็ไปแขวนไว้
แม่
อ๋
อย่างนี้
ถ้าฟองนุ่มขนาดนั้นน่ะขึ้นตัวเราแล้วมันขึ้นหน้าได้ด้วยไหม
อ
มันจะบอกว่าตัวนี้มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าใช้ได้ทั้งตัวแล้วก็หน้าแม่เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะแบบว่าเราแต่งหน้าเนาะพวกเราเนาะมัสคาร่าที่มันแบบกันน้ำนะลูกนะตัวนี้เอาออกเลย
ค่ะ เลิศ ค่ะ เหรอ
มันสบายมันสะดวกตรงนั้นเลยแม่ชอบมากๆคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราทำงานเสร็จเนาะกว่าจะล้างหน้ากว่าจะได้นอนเนาะสว่างพอดีอะอะไรเงี้ยแล้วตัวนี้มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวด้วยแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยมันดีกับผิวมากๆเลยใครที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายไม่ต้องกังวลนะใช้ได้ใครที่แบบว่าผิวแบบไม่กระจ่างใสหมองคล้ำเป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิวนะใช้ไปเลยคุณ
โอ้เลิศเนาะ ค่ะ จริงค่ะแม่ ค่ะ
อืม
ขามันดีมากๆตัวนี้
แต่กี้อย่างนี้หมายความว่าทุกวันนี้พี่อาบน้ำพี่จะต้องมีสบู่สบู่เหลวนะ
มีหน้าล่ะหลัง ขา ค่ะ
ตัวอันหนึ่งแล้วก็สบู่หน้าอีกอันหนึ่ง
จุดซ่อนเร้นอีกอันหนึ่ง
แยกใช่ไหม
ก็คือมาดามหลุยส์นี่คือสามารถใช้ตั้งแต่หน้า
หน้าแล้วก็ตัวด้วย
ยันเท้าได้เลยเหรอ
ได้ทั้งตัวเลยทั้งใบหน้าแล้วก็ตัวได้หมดเลยจ้ะลูกได้เลยลูกจะเว้นไว้ทำไมล่ะลูก
จุดซ่อนเร้นล่ะแม่ โอ้เลิศ
เอาไม่เอามันมันมันก็ต้องมีค่า พี เอช อะไรไม่ใช่เหรอที่ผมรู้มา
เออ
มันได้หมดเพราะตัวนี้มันคือธรรมชาติมันบริสุทธิ์มากๆมันอ่อนโยนมากๆ
ค่ะ เลิศ มีหน้าล่ะช่วงนี้หนูเจอแม่แล้วกอดแม่นะหนูว่าเอ๊ะทำไมแม่ตัวนุ่มจัง
ตัวมันนุ่มผิวมันจะลื่นนะ
ตัวลื่นแบบเออ
พี่ตั๊กถามได้ไหมว่าเจ้าทองคำ ยี่สิบสี่ เค จากฝรั่งเศสเนี่ยมันเอาจริงอันนี้ผมไม่รู้มันช่วยอะไรพี่
ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสพี่ต้องบอกว่าใครเนี่ยที่ผิวหมองคล้ำใบหน้าเนี่ยมีฝ้ามีกระนะเจ้าตัวนี้จะจะเข้าไปดูแลเนี่ยบอกเลยว่าท้าเลยนะคะว่าครั้งแรกรู้สึกเลย
อ
อ๋อเหรอ
จริงๆแล้วแบบคุณอยากจะอาบน้ำแบบอู้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
า
แล้วนอกนอกจากพี่ตั๊กแล้วนะอ่าพรีเซนเตอร์นี้คือปอยตรีชฎา
อืม โอ้
น้องปอยอ่ะ
แล้วคุณดูผิวของปอย
เลิศ
ดูผิว
สิ
โอ้
ปอยสิ
เอา
ผิวดี
เห็นไหมล่ะ
อย่างงี้พี่พี่มาคุยแซบโชว์แล้วพี่ต้องให้โปรโมชั่นดีที่สุดมากกว่าที่อื่น
มาก
พี่ไม่ให้พีเคไปด่าพี่ลับหลังแน่นอนพี่บอก
พี่ไม่ผมไม่เคยด่าพี่สวยขนาดนี้ครับพี่
พี่มาตั้งทีพี่ต้องมาพร้อมโปรเด็ดๆเลย
เอาจัดไปพี่
อ่ะวันนี้นะโปรของเรานะเด็ดจริงๆเลยค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้สบู่ทองคำ ยี่สิบสี่ เค คุณผู้ชมสามก้อนนะคุณรับนี่เลย สบู่มาดามหลุยสุดพรีเมียมสูตรนี้นะ ไปอีก สาม ก้อนเท่ากับหก
โอ้โห
นะ หก นะคะ ราคาเต็มคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท แต่ดิฉันจะไม่ให้คุณพีเคมาว่าดิฉันลับหลัง วันนี้จัดไปเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนี่
เลิ ศ
ได้ไปถึง หก แล้วก็แถมตะไคร่นี่ตะข่ายตีฟองในทุกกล่องมีหมดเลยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ รีบโทรเลย ศูนย์ หก สาม สอง สอง เจ็ด หก เก้า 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 หรือที่ ไลน์ แอดนะคะ มี at sign ด้วย เอ็ม ดี แอล เอส นะคะ ราคานี้จัดส่งฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ หรือว่าสแกน คิวอาร์
หรือ
code ที่หน้าจอเลยนะใครที่แบบว่ารู้สึกว่าสายตาไม่ดีกดยากหรืออะไรเนี่ย
เออ
<laughs> จ่อโทรศัพท์กึ๊บแล้วก็ได้เลย
เอาแต่ถ้าวันนี้อยากได้นะ สามารถวิ่งไปซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ด้วยนะกว่าหนึ่งหมื่นสาขา
ใช่ มึงหมื่นสาขาน่ะ
และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศพี่ถามก่อนนะ ไอ้เจ้าตาข่ายตีฟองเมื่อกี้พี่ให้กี่ชิ้นหนึ่งหรือว่าหกชิ้นเพราะพี่ให้สบู่หก
มีทุกกล่อง มีให้ทุกกล่องเลยค่ะใช่ให้ทุกกล่องเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ งั้นแสดงว่าหนึ่งอันก็ใส่หนึ่งชิ้นไว้เสร็จแล้วก็ทิ้งไปหมดเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่
อืม เริ่มต้นใหม่สิจ๊ะ
สุดยอดมากจาก หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด บาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถูกมากอ่ะ
โอ้ยซื้อในรายการของเราเหอะ
เหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเก้าเก้าเก้า ค่ะต้องมาค่ะงวดนี้นะฮะคืออ่ะพี่ย้ำอีกทีหนึ่งทุกคนค่ะถ้าคุณอยากอาบน้ำแล้วพร้อมกับบำรุงไปในตัวแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งในครั้งแรกที่ใช้อันนี้พี่ตั๊กกล้าท้าเลยนะคะฟองครีมมันนุ่มเหมือนวิปครีมเลยนะคะนี่เลยโปรโมชั่นวันนี้นะคะสบู่ทองคำ
เออ ค่ะ
ยี่สิบสี่ เค สามก้อนนะคะคุณรับสบู่มาดามหลุยสุดพรีเมียมไปอีกสามก้อนราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ต้องจ่ายค่ะคุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นและพร้อมตะข่ายตีฟองอีกหกชิ้นเห็นไหมิ
เล ศ
ศูนย์ หก สาม สอง สอง เจ็ด หก เก้า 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 นะคะหรือว่า ไลน์ แอดนะคะ แอท เอ็ม ดี แอล เอส นะคะจัดส่งฟรีหรือจะไปซื้อที่
ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น นะทุกสาขาหมื่นกว่าสาขาหรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปสะดวกมาก
ค่ะ คุณแต่ว่าซื้อในรายการของเรานะโปรตรงนี้นะคุณจะได้ในราคาเก้าเก้าเก้านะคะเพราะฉะนั้นนะคุณซื้อในรายการของเรานี่แหละ
พี่ว่าซื้อในรายการน่าจะถูกกว่าซื้อที่เซเว่นไม่ได้ขัด
ใช่
ถูก
เซเว่นนะแต่แค่บอกว่าซื้อในรายการของเราตอนนี้ได้หกก้อนแล้วได้ตะข่ายนั้นด้วยอีกหกชิ้นด้วยกัน
เพราะว่าโปรแม่เขาไง
โปรเด็ด
เก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ใช่
เก้า บาทนะครับศูนย์หก
ซื้อในคุยคุยแซ่บโชว์เนาะ
ศูนย์ หก สาม สอง สอง เจ็ดหก
หกเก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า หรือว่า ไลน์ at
เอ็มดีแอลเอสส่ง
เอ็มดี แอลเอส หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้
ใช่
เลิศ
พี่ตั๊กคราวหน้าแวะมานั่งคุยกันหน่อยสิ
จริงนะพูดแล้วนะบอกบอกโปรดิวเซอร์ดิบอกผู้กำกับ
บอกไอ้ขวัญบ่อยขวัญบอกเลยบ่อยขวัญเลย
น้องขวัญพี่มาอีกพี่มาอีก
พี่ตั๊กขอบคุณมากนะครับ
ค่ะพี่เค
ขอบคุณนะแม่
เป๊กสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะคุณขาอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนนะซาร่าเดี๋ยวคุยกันต่อเรื่องราวความรักกำลังหวานหอมเลยค่ะบอกได้เลยว่าเป็นสีชมพูว้ายพักสักครู่นะคะ
โกอินเตอร์นะเราเราอ่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจิกกะดิ้งจิกกะดิ้งกิ้งกิ้ง